มบี้วิ่งหนีปีศาจอะไรเงี้ย
ดูหนังซอมบี้มาก
ชอบดูหนังซอมบี้เยอะ
ฝันเหรอ เมื่อเช้านี้พี่ฝันว่าพี่ปั่นจักรยาน เสือภูเขาเพราะแต่ก่อนพี่เป็นนักเสือภูเขา
อืม
เสือภูเขาหรือเสืออะไร
เสือภูเขา ตื่นขึ้นมาปุ๊บเจอกางเกงสเตย์เลย
ไม่เคยฝันว่าวิ่งหนีคนหรือวิ่งหนีอะไรฝันแต่วิ่งหนีผีไม่ก็ปีศาจอะไรตัวประหลาดประหลาดอะ
พี่ฝันว่าวิ่งหนีคนแต่มันวิ่งวิ่งแล้วมันล้ม
ไอเรื่องอะไรนั่นที่แบบ อยู่ในบ้านกันแล้วออกไปเจอซอมบี้อ่ะ
ใช่ไหม นายวิ่งแล้วนายล้มไหมแบบว่าวิ่งเร็วๆแล้วมันทำเป็นแบบ slow ช้าๆช้าๆเคย
เรียลลิตี้ซอมบี้สยองขวัญ
มันเป็นซีรีส์หรือเป็นหนังเรื่องเดียวจบ
ฝันไหม
หนังเรื่องเดียวจบ เป็นเหมือนเราแบบเนี้ยอยู่ในบ้านแบบเนี้ยแต่คือเราก็ไม่รู้ว่าข้างนอกเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ไม่มีทีมงานมาคอยดูแลแล้วอยู่ดีๆ
หนังอะไร หนังอะไรวะ
วันหนึ่ง เรื่องเรียลลิตี้ซอมบี้สยองขวัญ
มีด้วยวะ
มีมันเอานักร้องอะ แบบพวกเราเลยอย่างนี้เลยแต่ข้างนอกมีแต่ซอมบี้อะโดยที่นักร้องพวกนี้ก็ไม่รู้ว่าข้างนอกเกิดอะไรขึ้น
อ๋อเรื่องคือนอกโลกอะนะ
ข้างนอกบ้านอะ เราอยู่ในบ้านแบบนี้ใช่ไหมเนี่ยคือเรียลลิตี้
อืม อืม
แล้วข้างนอกมีแต่ซอมบี้แล้วคนข้างในก็ไม่รู้แล้วก็ใช้ชีวิตกันอยู่ในเนี้ย
แล้วแค่เฉพาะแบบจำกัดบริเวณซอมบี้ป่ะหรือว่า
ไม่กัดเขาไม่รู้ข้างนอกคือตายกันหมดแล้วไม่มี
ทั้งหมดข้างนอกเป็นหมดเลย
อ้าวแล้ว
ใครรู้
ทำไมถึงตายอ่ะโดนอะไร
ก็เป็นซอมบี้ไง
นี่แล้วมันซอมบี้เกิดจากอะไรแบบเชื้ออะไรเงี้ยเหรอ
เชื้อ
แล้วมันจบยังไงอะ
ตายทั้งหมดทั้งบ้านเพราะซอมบี้มันบุกเข้ามา
อ่า แล้ว
แล้วมันก็วิ่งหนีชุล
ก็เท่ากับว่าทั้งโลกมันเป็นซอมบี้หมดอะ
อืม
ง่าย
พี่ว่าพี่ชอบ Resident Evil มากกว่า
อ๋อ
ๆเอ้ยพี่ชอบสองภาคแรกว่ะ
เออ
เบสชอบทุกภาคเลย
อืมใช่ชอบทุกภาค
คือตอนแรกซอมบี้มันมีจุดเกิดคือทดลองมันเป็นไปได้จะอยู่ใต้ดินถูกป่ะ
ใช่
อืม ลองพึ่งเหรอ
ภาคสองตื่นขึ้นมาบนดินแค่นั้นแหละ
ฟังพึ่ง
แต่ที่รู้ Resident Evil อ่ะ เบสชอบ
เออมันดูแบบไม่ค่อยสมเหตุผลเวอร์เวอร์
character ของมิลล่าโจโบวิช
เวอร์ไป
เบสชอบ บุคลิกของไอ้เนี่ยนางเอกอะ ต่อสู้เก่งดีแต่ชีวิตจริงเขาคงไม่ได้ขนาดนั้น
พี่ว่า Walking Dead เนี่ย work สุดแล้ว
อืม
อ๋อ
โคตรชอบอ่ะ
อันนี้ชอบมากแต่แบบดูไม่รู้เรื่องอะมันเป็นภาษาอังกฤษอะอยากได้
เรื่องอะไร
มัน มีแปลไทยอยู่สองซีซั่นอ่ะ
อ่านซับเลย อ่านเช้าเลย
ของอะไร
หัดอ่าน
เรื่องอะไร
Walking Dead ผมชอบ
Walking Dead เนี่ยเราออกไปแป๊บหนึ่งก็ซีซั่นสามเอ้ยซีซั่นสี่เข้าแล้วเนี่ย
เบสชอบผี เบสชอบอันแรกอะ ชอบผีตัวแรกเลยที่มันเป็นคนผู้หญิงที่มันคลานอยู่บนหญ้าแบบอุ้ยน่าสงสารนะ
ตัวขาขึ้นอะนะ
มันรักลูกมันมากเลยอะ
ลูกมันจะกินพระเอกไอ้บ้า
ไม่ใช่ตอนแรกก่อนที่มันจะตายมันช่วยลูก
อ๋อ
ลูกมันเป็นอะไร
โดนซอมบี้ลุม
แล้วมันทำอะไร
มันก็บอกให้ลูกวิ่งหนีไปมันก็โดนลุมกินเอง
มันเป็นโรคเว้ยไอ้ Walking Dead อะ
คือทุกคนใน เนี่ยอย่างพวกเราเนี้ยเป็นโรคกันหมดเลยนะ
ว่า เป็นทุกคน
แล้วเวลาตายก็จะกลายเป็นซอมบี้ ไม่ต้องโดนกัด ไม่จำเป็นต้องโดนกัด
ตายปุ๊บเป็นเลย ต้องทำลายสมอง
ติดเชื้อทางอากาศ
เป็นโรคที่เกิดขึ้นมาใหม่ อะไรทำนองนั้น
อนาคตลูกเราจะมีแบบนี้ป่าวะพี่
พี่เปล่าหรอโอ้โหยาก
ขอบคุณค่ะกินเลยกินเลย